ถ้าประจำเดือนมาเป็นปกติ เราจะรู้ว่าวันไหนคือวันตกไข่ได้ไหมคะ
ประจำเดือนมาปกติ 14 วันก่อนประจำเดือนมานั่นคือวันไข่ตก
ค่ะ
ดังนั้นถ้าคุณประจำเดือนมาปกติมาทุกวันที่ 28 ของเดือนสมมติเงี้ยนะคะ
ค่ะ
คุณสามารถทอดได้เลยว่าวันที่ 14 ของเดือนคือไข่ตก
ค่ะ
หรือว่า 30 วันมาตลอดเลย 30 วันมาตรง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 ดังนั้นวันที่ 16 ของประจำเดือนคือไข่ตก หลังจากไข่ตก 14 วันถ้าไม่มีการผสมก็จะมีประจำเดือน ถ้าเราประจำเดือนตรงเราสามารถทอดไข่ตกได้แต่ น้องต่างรู้ไหมเวลาตื่นเต้นไข่ไม่ตกก็มี
อ๋อ <laughs> ค่ะ
หรือไข่ตกก่อนก็มี ไข่ตกหลังก็มีนะคะ สมองส่วนไฮโปทาลามัสหรือส่วนของความคิดต่างๆเนี่ยนะคะ มันเกี่ยวข้องกับการสร้างฮอร์โมนโดยตรง
อืม
ดังนั้นถ้า เราเครียดเราคิดเราแข่ง อันเนี้ย ประจำเดือนจะไม่มาได้นะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร